วันแรกก็เริ่มทุบกำแพงรั้ว โดยใช้ค้อนปอนนะครับ ทุบกัน พอดีมีเพื่อน มาช่วยทำการทุบนะครับ แล้วก็ใช้แยกในการแยกเสา วันแรกก็ได้เพียงเท่านี้นะครับ รู้สึกไม่ไหว รู้สึกเจ็บมือและปวดแขนระบมไปหมดเลยครับ วันต่อมาก็ได้ทำการจ้างรถแมคโฮนะฮะ การขุดเศษปูนออกนะครับ แล้วก็ทุบ ทุบปูนออกด้วยนะครับ แล้วก็ทำการแยกปูน แยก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 ไปเรื่อยๆครับ ก็ได้ทำการขุดหลุมเสร็จแล้วนะครับ ผมก็ได้สั่งเสานะครับ เสาปูนสำเร็จหน้าเจ็ดนะครับ มาสองต้น ที่ผมเลือกใช้เสาปูนสำเร็จนั้นก็เพราะว่าเพื่อประหยัดแรงงานนะครับ ประหยัดค่าแรงคนงานไปด้วยครับ ช่างก็ทำการถ่ายระดับพื้นเสานะครับ แต่เอาเตรียมปูนสำเร็จรูปนะครับ เทที่โคนเสา ระหว่างรอปูนแห้งนั้นผมก็ได้ไปทำการซื้อเหล็กเส้นนะครับ เหล็กสามหุน ผูกเหล็กนะครับ เพื่อเตรียม เตรียมเทคานของพื้นนะครับ ได้เตรียมปรับระดับพื้นนะครับ เพื่อเตรียมพื้นเทคานนะครับ เทคานคอดินนะครับ หลังจากนั้นช่างก็ได้ทำการเท คาน เสานะครับ ฉาบ เป็นหน้าที่ของช่างไปแล้วนะครับ ผมก็ คอย support นะครับ คอยดู คอยติดตามครับ ก็สำหรับงานปูนนั้นก็ใช้เวลาประมาณ สี่ วันนะครับ หลังจากนั้นผมก็เตรียม เป็นงานของผมแล้วครับ เริ่มออกแบบกันเลยนะครับ ที่ผมออกแบบไว้ก็คือแบบนี้นะครับ เลือกแบบที่ง่ายๆครับ ไม่ต้องยุ่งยากครับ เหล็กที่ใช้นี้เป็นขนาด สามคูณหนึ่ง นิ้วนะครับ เหลือจากการทำบ้านนะครับ และทาสีรองพื้น ทู in วัน ตัวนี้นะครับ เหมาะกับเหล็กกันวันไนท์มากๆ ผมก็ได้สั่งเหล็กมาเพิ่มนะครับ เป็นเหล็กกันวันไนท์ขนาด หนึ่งคูณหนึ่ง นิ้ว ราคาเส้นละ หนึ่งร้อยหกสิบห้า บาทนะครับ สั่งมา สิบห้า เส้น ผมก็เริ่มเชื่อมขึ้นโครงสร้างเลยครับ เริ่มตีเป็นกรอบก่อนนะครับ เชื่อมทีละด้านนะครับ เป็นกรอบสี่เหลี่ยม เชื่อมไปเรื่อยๆนะครับ เชื่อมทีละช่องนะครับ เว้นช่องช่องละสิบเซนติเมตรนะครับ พอดีมีเพื่อนมาหานะครับ อยากลองเชื่อมบ้างก็ให้ลองให้เชื่อมดูครับ เพื่อนก็บอกว่าไม่ได้เชื่อมง่ายๆนะครับเนี่ยสำหรับถ้าคนเชื่อมไม่เป็นก็เชื่อมยากเหมือนกันครับ หลังจากที่เชื่อมเสร็จแล้วก็เดี๋ยวจะเตรียมไปลองวางที่ประตูดูนะครับ หลังจากนั้นเพื่อนบ้านเห็นผมว่าทำคนเดียวก็มาช่วยผมเชื่อมนะครับ เชื่อมรางนะครับ รางที่เป็นเหล็กเส้นนะครับ กับคานคอดินนะครับ แล้วก็ติด ล้อประคองครับ แล้วก็ที่เสานะครับ เชื่อมกันจนมืดเลยเหมือนกันนะครับผม เช้าวันต่อมานั้นก็ได้ทำการถอดออกมานะครับ ถอดออกมาพ่นสีนะครับ พ่นสีจริงครับ เตรียมกลับไปติดตั้งเหมือนเดิมครับ หลังจากนั้นก็รอจนสีแห้งนะครับ แล้วนำกลับมาติดตั้งเหมือนเดิมครับผม เหตุผลที่ทำประตูรั้วใหม่ก็เพราะว่าของเดิมนั้น ประตูรั้วเป็นเหล็กนั้นเป็นสนิมนะครับ แล้วก็ขนาดแคบนะครับ เป็นขนาดแค่สามเมตรเองนะครับ ผมขยายเป็นห้าเมตรนะครับ และที่ผมทำเองก็เพราะว่าจะได้รู้ค่าใช้จ่ายนะครับในการทำนะครับ โดยที่เราไม่ต้องจ้างช่างนะครับ ถ้าจ้างช่างจะหมดอีกประมาณเท่าไหร่ครับผม หากเพื่อนๆ ที่รับชมคลิปวิดีโอนี้ หากชอบให้กดไลค์นะครับ กดแชร์ กดติดตามได้นะครับผม เพื่อเป็นแนวทางนะครับ ในการที่เราจะทำประตูรั้วเองนะครับ ฝากติดตามช่องตามติดชีวิตM ด้วยนะครับผม ขอบคุณครับ